จับกับข้าวตามเคยจ้า แตงโม แตงโมลูกเล็กมากเลย 2 ยูโรกว่า วันนี้วันช็อปจ้ะ มาอีกร้านหนึ่งจ้ะ ร้านนี้ผักเยอะมากเลย ก็จะเป็นแผนกเนื้อ นี่เป็นไส้กรอกที่นี่จ้ะเพื่อนๆ เรายังไม่เคยกินเหมือนกันนะ สิบไก่ มาจ้า มาช้อปปิ้งด้วยกันจ้ะเพื่อนๆ ดูจ้ะ นี่เป็นร้านฝรั่งจ้ะ วันนี้ช็อปเยอะหน่อย อะไรก็หมด ไม่ได้ช็อปมานานมากเลย ไม่ มะเขือ ม่วงจ้ะมะเขือม่วงฝรั่ง เราจะไม่เอาลูกใหญ่เอาลูก จะเอาลูกเล็กเอานี่ก็ได้เอาไปผัดไข่ ราคา69เซนต์ไอ้89ถูกมากเลย นี่จ้ะเพื่อนๆอันนี้เขาจะเอาไปตำส้มตำเนาะ เราใช้เป็นแทนมะละกอได้จ้ะ จะไม่ซื้อวันนี้ ตอนนี้ก็เวลายังเช้าเช้าอยู่จ้ะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็จะมาซื้อดิน อันนี้ก็จะเป็นพวกซีเรียล2 ยูโร ร้านนี้เราไม่ค่อยมาเท่าไหร่ไม่ นานปีละครั้งน่าจะได้นะ ร้านนี้
Dear customers, we are opening till 5 for you. Please begin to unload your shopping. Store assistant required at till 5, please.
ส้ม นี่จะเป็น น้ำส้มจ้ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกน้ำผลไม้เขาเอาไปผสมกับน้ำดื่มเนาะ พวกนี้แต่ว่านี่เป็นน้ำส้ม ไอ้น้ำแอปเปิ้ล ราคาแตกต่างกันหรือเปล่า เก็บไว้ให้เด็กๆ
Store assistant required at till 5, please.
เป็นน้ำส้ม อันนี้แพ็คหนึ่ง99จ้ะ มี6อัน ใช่ด้วย
Store assistant required at till 5, please. Dear customers, we are closing till number 5. Please proceed to the next available till.
อันนี้เป็น น้ำยาล้างจาน เอ้ย ล้างมือ แชม You need the bread เนาะ
Huh?
Bread.
Yeah.
What about?
Tomorrow. No, not it's man.
เราจะซื้อกับข้าวออกมาก็จะเดี๋ยวจะแวะไปดู จะเข้าร้านนี้จ้ะ TK Maxx เมื่อกี้ก็ ร้านนี้จ้ะ ร้านนี้ไม่ได้มานานมากเลย เสื้อ ช่วงเช้าๆจะเงียบหน่อยนะ อีกหน่อยก็จะคนเยอะ เสื้อจ้ะ ตามราคา มีแต่เสื้อ มียี่ห้อทั้งนั้นเลย 39มาซื้อ earphone ให้ลูกชายจ้ะ ตามราคาเลย นี่จะซื้อกับข้าวร้านนี้วันนี้เอาดีจ้ะ เสร็จแล้วก็มาเดินเลาะๆในร้าน กลับถึงบ้านแล้วจ้า มาดูว่าเราได้อะไรบ้างจ้ะเพื่อนๆจ้ะ3ถุงใหญ่ๆเลยจ้ะ3-4ถุงจ้ะ นี่ด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดู เป็นขนมจ้ะ ไข่ก็มี ที่นี่เขาขายหัวหอมไอ้ต้นหอมแบบนี้เนาะ ต้นหอมใหญ่จ้ะ เขาไม่มีหอม เหมือนบ้านเรา กาแฟจ้ะ ขนม ได้เยอะมากเลย เอาออกมาก่อนเนาะ เดี๋ยวก็มาดูกัน เราไม่รู้ราคาเนาะเพราะว่า เราซื้อแต่ว่าแฟนเขาเป็นคนจ่ายเราไปซื้อของ อย่างอื่นให้ลูกเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่าของแพงทุกอย่างค่ะเพื่อนๆของขึ้นหมดเนาะ นี่ก็จี้เร็ว ตอนนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งเนาะเราไปซื้อของก็ได้ ออยด้วย อันนี้ก็ร้านที่เราไปซื้อก็จะได้หมูจ้ะ แล้วก็ปลาทูอุ้ย ร้านที่เราไปซื้อก็ซื้อแค่ 2-3 อย่างเนาะ อันนี้ก็จะมะนาวจะเหลืองมะนาวเหลือง มะม่วงอีกแล้วจ้ะมะม่วงยังกินไม่หมดเลยแต่ลูกมันถูกเนาะก็เลยซื้อมา3ลูกจ้ะที่ร้านที่ไป นี่จ้ะ3ลูก นี่จ้ะ ส่วนที่เหลือนี่ก็จะเป็นพวก อันนั้นก็เป็นของใช้พวกสบู่พวกยาสระผมพวกอะไรจ้ะ นี่จ้ะกับข้าวของเรามื้อนี้ก็จะประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆถามว่ากินได้นานไหม กับข้าวพวกนี้อย่างพวกไข่พวกอะไรก็อยู่ได้จ้ะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เนาะเพราะว่าบ้านเราไม่ค่อยกิน ไข่เท่าไหร่เนาะ ส่วนพวกขนมปังพวกของนี้จะเป็นของเด็กนักเรียนจ้ะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็แพนเค้กนี้สามารถที่จะ เราทำงานตอนเช้าก็จะเอาไป กินที่ทำงานได้เนาะ ผลไม้ไม่ค่อยมีเพราะว่า นี่จ้ะเดี๋ยวจะมารีวิวแตงโมจ้ะ ลูกแค่นี้ประมาณ100 กว่าบาทของไทย ก็ที่นี่ก็ประมาณ2 ยูโร 70 กว่ายู เซน นี่จ้ะ นี่คือของทั้งหมดเนาะ ก็จะประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆช็อปวันนี้ ปกติ เราจะไม่ค่อยช็อปใหญ่เท่าไหร่เนาะ นานแล้วจะเป็นเดือนแล้วเราไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่เนาะ พอดีวันนี้มันของมันขาดว่าของใช้ พวก น้ำยาล้างจานพวกอะไรขาดเหลือเนาะเราก็เลยไปแล้วจะไปซื้อเนาะ นี่จ้ะก็ประมาณนี้จ้ะ